สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวพรชัยอีกแล้วครับ เช้าๆ อากาศเย็นๆ เนาะครับเนาะ อากาศกำลังเริ่มเย็นเริ่มหนาวครับ อากาศดีมากๆ นะครับช่วงนี้ บ่าวพรชัยพามาเยี่ยมชมแปลงแตงโม ที่บ่าวพรชัยได้ลงคลิปไปนะครับผม มื้อนั้น ที่มื้อนั้นกำลังคลุมผ้ายางครับ ให้คนงานคลุมผ้ายางแล้วก็ปลูกไปพร้อมครับผม มื้อนี้มาเบิ่งการปลูกครับ มื้อนั้นได้เหน็บเม็ดครับ อันนี้บ่ได้เพาะกล้าครับผม กำลังเกิดครับผม เห็นบ่ครับนี่ กำลังเกิดต้นน้อยๆ ครับ แต่ละหลุมครับเนี่ย นี่ครับ เห็นบ่ครับเนี่ย เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม หลุมละหนึ่งต้น หลุมละ 1 เม็ดนะครับเด้อ ปลูกเนี่ยครับ อันนี้เป็นดินทรายครับผม ถ้าดินเหนียวเราจะปลูกแบบนี้บ่ได้ครับผม เพราะว่าในการเกิดการงอกมันจะบ่คือกันครับ มันจะยาก ดินมันบ่ละเอียดครับ แต่ดินทรายมันจะละเอียด มันก็เลยเหน็บได้ ปลูกได้ ปลูกง่ายหน่อยหนึ่งครับผม อันนี้ก็คือเฮ็ดร่องคูครับผม พยางร่องคูครับผม เห็นบ่ครับนี่ สายน้ำหยดนี่ครับ วางไว้ครับ เพื่อจะเอามาไว้จ้ำใส่ท่อครับผม จ้ำใส่ท่อ PVC เพื่อจะปล่อยน้ำไปตามสายน้ำหยดนี่แหละครับผม อันนี้คือปลูกร่องคูแล้วครับเด้อ ระยะร่องห่างนี่ก็อยู่ประมาณ 3 เมตร 50 แล้วครับผม อยู่ประมาณนี้แหละครับ ประมาณ 3 เมตร 50 ครับผม อันนี้ปลูกที่เก่าครับผม เป็นรอบที่สี่แล้วครับผมเนี่ย ตรงนี้ปลูกที่เก่าเป็นรอบที่สี่แล้วครับ บางคนก็ว่าปลูกที่เก่าได้อยู่บ่ ซั่นว่าปลูกได้ครับผม แต่ว่าต้องเตรียมดินให้ดีๆ ครับ หลังจากเก็บผลผลิตแล้ว ต้องไถดินนี่ครับ อย่างต่ำๆ บ่ต่ำกว่าสี่ครั้งครับผม ไถกลับไปกลับมาตากดินดีๆ ครับ ฆ่าเชื้อโรคก่อนครับ ฆ่าเชื้อโรคเนาะครับ ในดิน ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราให้มันตายก่อนครับผม ไถจักสามสี่ครั้งแล้วครับ ไถเล่นไปครับ ตากดินไปครับ เพื่อให้ดินเขาละเอียด เพื่อให้ดินเขาเนี่ยทำการฆ่าเชื้อโรคเนาะครับเนาะ เฮาจั่งคอยมาไถยกร่อง คอยเอารถมาคลุมผ้ายางวางสายน้ำหยดจั่งซี้ล่ะครับผม มันก็จั่งจะทำการปลูกได้ครับผม บ่แม่นว่าปลูกเก็บแล้วไถ รีบฟ้าวปลูกเลยก็บ่ถูกต้องครับผม ก็อยากจะแนะนำตรงนี้กับ FC บ่าวพรชัยหน่อยหนึ่ง สำหรับคนมีที่หน่อยนะครับเนาะ พื้นที่หน่อย ก็อยากให้ไถบ่อยๆ ตากหน้าดินฆ่าเชื้อโรคดีๆ ครับผม พอเฮาปลูกแล้วครับผม ปลูกตรงเก่านี่แหละครับ พอปลูกแล้วก็บ่ได้ยากหรอกครับผม พวกเชื้อราสิหยังนี่ครับผม ก็เอายาล่ะครับผม ผสมใส่ถัง 200 ลิตรครับผม ปล่อยไปตามสายน้ำหยดเลยครับผม มันจะไปฆ่าเชื้อราเชื้อโรคตายหมดครับ เพราะว่ามียาดีๆ อยู่ครับผม มันจะไปป้องกันพวกโรคเหี่ยวเขียว อุ้มท้องตาย ต้นบ่ยุบเนี่ยครับผม ยาตัวนี้เขาจะดีมากๆ ครับผม ปล่อยไปนำสายน้ำหยดเลยครับ เขาจะฆ่าเชื้อราในดินตายหมดครับผม แตงโมเฮาก็จะบ่เป็นเชื้อโรคเชื้อราครับผม นี่แหละครับ ในการทำแตงโมครับ ถึงบอกว่าปลูกที่เก่าได้บ่ ได้ครับ เพียงแต่เฮาทำการเข้าใจในการเตรียมดินไถดินให้ดีแค่นั้นครับผม ก็บ่มีหยังหลายดอกครับผม ก็อยากฝากพ่อฝากแม่ฝากเอฟซีทุกท่านที่คิดอยากจะปลูกฟักทอง คิดอยากจะปลูกแตงโมจั่งซี้นะครับผม บ่เข้าใจตรงใดก็โทรมาสอบถามบ่าวพรชัยได้เด้อครับเด้อ ที่เบอร์โทร 065 684 6795 ละครับผม บ่มีหยัง บ่เข้าใจหยังก็โทรมาสอบถามได้ครับผม บ่าวพรชัยบ่หวงดอกครับ ยินดีรับสายและให้คำปรึกษาทุกท่านครับผม พื้นที่แตงโมตรงนี้ก็อยู่ประมาณ 30 กว่าไร่ครับผม ที่ปลูกนี่ครับ ติดอ่างน้ำนี่ครับ ประมาณ 30 กว่าไร่ครับผม ก็ปลูกแตงโมทั้งหมดแล้วครับเด้อ ตรงนี้ครับ สำหรับปลูกผลผลิตหน้านี่มันดีอย่างหนึ่งครับ มันมีข้อดีแบบไหนครับ ข้อดีก็คือ เวลาแตงโมออกลูกมา แม่นบ่ครับ ฝนก็บ่ตกใส่ครับ แตงโมก็จะดก แตงโมก็จะติดดีครับผม มันจะบ่คือหน้าฝนครับ หน้าฝนบ่ได้เลยครับ แตงโมกำลังจะติดลูกดีๆ ฝนพายุเข้าหรือว่าฝนตกมาใส่นี่ครับ ลูกเขาจะสลัดทิ้งทันทีครับ ทำให้แตงโมลูกไม่ดกเนาะครับเนาะ นี่นะครับ บ่มีหยังมากมายครับ ที่ปลูกแตงโมหน้าฝน ย้านอย่างเดียวครับ ย้านแต่ฝนเวลาแตงโมติดลูกครับ ถ้าเขาติดลูกแล้วส่ำไข่ไก่แล้วตกมาใส่บ่เป็นหยังครับ จั่งใดก็ดกครับ ถ้าช่วงจังหวะบางสวนกำลังจะไล่ลูกนี่ครับ โอ้ย แตงโมกำลังงามๆ ติดลูกน้อยๆ มานี่ พายุเข้าฝนตกแฮงๆ สิครับ เฮ็ดให้แตงโมสลัดครับผม ลูกไม่ค่อยดกครับ ลูกบ่ค่อยติดครับ ถึงติดก็ติดห่างครับผม ว่ามันเจอฝนหนักเนาะครับเนาะ ลูกเขาก็จะสลัดทิ้งครับ บ่แตกต่างคือกันกับฟักทองครับผม บ่แตกต่างคือกันกับฟักทองนะครับ ฟักทองก็เหมือนกันครับผม ฟักทองเฮานี่ปลูกหน้าฝนก็เฮ็ดยากอยู่ครับผม ยากตรงไหนครับ ยากแบบว่าย้านฝนตกมาใส่ครับ ถ้าฝนตกมาใส่ช่วงที่เขากำลังจะผสมดอกครับ เฮ็ดให้เกสรตัวผู้ครับ มันเปียกครับ มันเปียกครับ มันผสมดอกบ่ติดครับ แล้วฟักทองก็จะสลัดลูกครับ เมื่อเกสรตัวผู้กับตัวแม่บ่ได้ผสมกัน มันก็จะสลัดลูกครับ เฮ็ดให้ลูกบ่ติดครับ เฮ็ดให้ลูกบ่ดก ลูกสลัดปุ๊บ ฟักทองเฮาบ่มีลูกขึ้นมา ผลผลิตก็บ่ได้ตามเป้าหมายครับ หน้าฝนจะเสี่ยงหน่อยหนึ่งครับ ในหน้าฝนนะครับเนาะ เสี่ยงกับฝนครับผม แล้วพื้นที่ต่ำๆ แน่ก็ปลูกบ่ได้ครับ เจอน้ำขังนิดนึงก็เหลืองนี่ครับ ฟักทองครับผม บ่ได้ครับผม เขาจะเหลืองไวครับผม จะบ่คือหน้านี้ครับผม หน้านี้เฮ็ดง่ายครับ ฟักทอง ถ้าพ่อแม่พี่น้องคิดว่าจะปลูกฟักทองก็ปลูกหน้านี้ครับ เฮ็ดง่ายครับ สำหรับมือใหม่ครับผม <coughs> บ่าวพรชัยก็อยากจะฝากไว้นี่น้อยหนึ่งครับผม สำหรับมือใหม่อยากให้แนะนำเฮ็ดหน้านี้ครับ มันจะเฮ็ดง่ายครับผม จะบ่ผิดหวังครับผม 100 ต้นผสม 100 ดอก ก็ติด 100 ดอก ติด 100 ต้น 100 หน่วยล่ะครับผม สำหรับหน้านี้บ่ผิดพลาดครับ ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศที่ดีที่สุดครับ ปลูกก็ปลูกง่าย ผสมดอกก็ติดง่ายครับผม อากาศก็บ่ทันฮ้อนครับ ถ้าอากาศฮ้อนหลาย ไปเดือนมีนาพุ้นอย่าไปหัดปลูกนะครับ ถ้าไปผสมดอกเดือนมีนาบ่ได้ครับผม อากาศมันฮ้อน ผสมไม่ค่อยติดนะครับ ดอกฟักทองถ้าอากาศฮ้อนครับ ถ้าอากาศหน้านี้ช่วงนี้ครับกำลังดีครับ ธันวามกราหมู่นี้ครับ ไปหานี่ ธันวามกรานี่ผสมจั่งใดก็ติดดีครับผม ช่วงนี้อากาศยังดีอยู่ครับผม ผสมตอนใดก็ติดครับผม เนี่ย เดือนพฤศจิกานี่ครับ พฤศจิกา ธันวาไปนี่ครับ เป็นเดือนที่เฮ็ดง่ายครับ กับสำหรับพืชพวกฟักทองเนาะครับเนาะ ผสมดอกก็ติดง่ายครับ บ่าวพรชัยอยากจะฝากตรงนี้หน้อยหนึ่งครับ การเฮ็ดฟักทองครับผม อยากจะฝากแบบใดก็คือ อยากฝากพ่อฝากแม่ไถดินให้ดีๆ เด้อครับเด้อ ไถดินให้ดีๆ ไถดะไถแปให้ละเอียด ลอตเตอรี่ปั้นครับ ถ้าเป็นดินท่งนาเฮาครับ ปั้นให้ดินแตกให้ละเอียดดีๆ ครับผม แล้วก็เอารถไถนี่ครับ ชักร่องแถบไปก่อนครับ เอาขี้ไก่โรยลงในร่อง โรยลงในร่องนะครับเด้อ โรยในร่องก่อน จั่งไถยกร่องครับ เนี่ย เป็นแถบร่องสิแม่นบ่ครับ แต่เฮายกแม่นบ่ครับ เอาขี้ไก่โรยในร่องนี่ครับ แล้วคอยเอาผานไถเฮานี่ครับ ไถตลบกลับไปกลับมาครับ ขี้ไก่เขาก็จะอยู่ในร่องเลยครับผม เวลาเฮาปลูกบักอึหรือว่าปลูกฟักทองนี่ครับ ฟักทองเวลาเฮาให้น้ำให้หยังเอาปึ๊บปึ๊บ ฮากเขาลงไปถึงขี้ไก่ปึ๊บ เขาจะพุ่งทันทีเลยครับ เขาจะตื่นโต เขาจะงามมากๆ ครับ เขาจะเขียวปึ๊ดเลยครับ จะเขียว สีจะเข้ม ใบจะใหญ่ ยอดจะอวบครับผม นี่คือการเขาได้รับปุ๋ยที่พอเพียงครับ บางคนปลูกฟักทอง 100 ไร่บ่ หรือว่าปลูก 50 ไร่ หรือว่าปลูก 5 ไร่จั่งซี้ครับ พี่น้องบ้านเฮาลางเทื่อบ่เข้าใจครับ เห็นเพิ่นปลูกเป็นร้อยๆ ไร่ ว่าเพิ่นคือได้หลายแท้ เบิ่งเพิ่นใส่ขี้ไก่นี่ครับ จะว่าจักพ่วงครับผม เพิ่นก็ได้หลายแหละครับ หน่วยเพิ่นก็ใหญ่แหละครับ บ้านเฮาว่าซั่นปลูก 5 ไร่ ใส่ขี้ไก่หลายปานใดครับผมนี่ เวลาผมสอบถาม ใส่หมด 100 สอบ 200 สอบ ว่าซั่นว่า โอ้ย มันบ่พอดอกครับ 100 สอบ 200 สอบครับ บ่พอ คิดเบิ่งว่าผมปลูกฟักทอง 10 ไร่ ใส่ขี้ไก่ 10 ล้อหนึ่งครับ 10 ล้อหนึ่งครับ หลายบ่ 10 ล้อนี่ก็คือบ่ได้ซื้อเป็นถุงนี่ครับ ซื้อเป็น 10 ล้อเลยครับ เอามาดำเทลงเลยครับ แล้วก็ยายใส่ในร่องครับผม ยายใส่ในร่อง ที่นี่เวลาเฮายายใส่ในร่อง เวลาเฮายกร่อง วางสายน้ำหยดคลุมผ้ายางไปพร้อมแบบนี้นะครับ เวลาเฮาปลูกครับผม ฟักทองเฮาหากเขาไปถืกขี้ไก่ครับ เขาจะพุ่ง เขาจะงามมากๆ ครับ จะประหยัดปุ๋ยครับผม เฮาจะประหยัดปุ๋ยมากๆ ครับ ปุ๋ยจะบ่ค่อยเปลือง เพราะเฮาใส่ขี้ไก่หลายครับ ฟักทองเนี่ย ถ้าเขาได้รับปุ๋ยเพียงพอนี่ครับ บ่ต้องย้านครับ ผิวสวย ผิวงาม หน่วยใหญ่ครับผม หน่วยใหญ่มากๆ เลยครับ ระหว่างต้นก็ปลูกห่างอยู่เมตรหนึ่งแหละครับผม ปลูกห่างเมตรหนึ่งนะครับเด้อ ฟักทองพันธุ์ใหญ่ 426 ครับผม เวลานั้นก็ตัดขนงขะแหนงออกถิ่มให้หมดนะครับ ให้เหลือไว้แขนงเดียวกับเครือหลักครับผม กะระหว่างต้นปลูก 1 เมตร ระหว่างร่องยอดห่างจัก 5 เมตรเด้อครับเด้อ พันธุ์ใหญ่อย่าให้ต่ำกว่า 5 เมตรครับ ถ้าต่ำกว่านั้นบ่ได้ครับ ฟักทองมันจะหนาเกินครับ ยอดมันจะส้นกันหนาเกิน หน่วยก็จะบ่ค่อยดกครับ เพราะฉะนั้นให้มันมีอากาศถ่ายเทดีๆ ครับ หน่วยเขาจะใหญ่จะดกครับ ในการเฮ็ดฟักทองครับผม อยากให้ศึกษาตรงนี้น้อยหนึ่งครับ ทำความเข้าใจนะครับผม เอฟซีบ่าวพรชัย ถ้าคิดว่าจะปลูกฟักทองก็พยายามใส่ปุ๋ยขี้ไก่ให้ถึงๆ แหน่เด้อครับเด้อ อย่าประหยัดขี้ไก่ครับ ถ้าอยากได้ผลผลิตดีๆ อยากได้ฟักทองผิวสวยหน่วยใหญ่ อยากได้หลายคือเพิ่น ก็พยายามใส่ขี้ไก่หลายๆ หน่อยหนึ่งครับผม ผมเข้าใจดูอยู่ครับ ในการเฮ็ดต้นทุนมันก็หลายเนาะครับ แต่ว่าถ้าเฮาคิดว่าอยากเฮ็ดแล้ว ถ้าขี้ไก่บ่ถึงเนี่ยครับ ผมบอกได้เลยครับ ฟักทองจะไม่ได้ผลผลิตตามที่เฮาคิด ตามที่เฮาอยากได้ครับผม เพราะฉะนั้นอยากให้ฟักทองหน่วยดกหน่วยใหญ่คือเพิ่นก็พยายามใส่ขี้ไก่ให้หลายๆ หน่อยหนึ่งครับผม เฮาก็จะได้ผลผลิตออกมาสมบูรณ์ ออกมาที่ดีครับผม นี่แหละครับ ในการเฮ็ดฟักทองครับ ถ้าเป็นร่องฟักทองเด้ครับผม เนี่ยแหละครับ ส่ำร่องแตงโมสามร่องเนี่ยนะครับ แต่ว่าเลาะไอ้ร่องกลางนี่โละทิ้งจังซี่นะครับ ก็เท่ากับสองร่องของฟักทองครับผมเนี่ยนะครับ ฟักทองสองร่อง ส่ำกันกับแตงโมสามร่องนะครับผม นี่แหละครับคือความห่างของฟักทอง มันจะบ่คือแตงโมครับผม ก็เลยอยากจะฝากเอฟซีตรงนี้ไว้นิดนึงเนาะครับเนาะ ฝากพ่อฝากแม่ ฝากพี่ฝากน้อง หรือว่าเอฟซีทุกท่านทั่วประเทศหรือว่าต่างประเทศนะครับเด้อ ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ ครับ ที่ติดตามคลิปบ่าวพรชัยมาโดยตลอดครับผม บ่าวพรชัยลงยามใด พ่อแม่พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โดยดีมาโดยตลอดครับ ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ บ่าวพรชัยก็มาถ่ายเบิ่งแปลงแตงโมให้เบิ่งว่าปลูกแตงโมร่องคู่เป็นจั่งใด นี่ครับ ร่องคู่เป็นจั่งซี้ล่ะครับ อันนี้ก็บ่ได้เพาะกล้าครับผม เสียบเม็ดเอาครับผม นี่เกิดแล้วครับ ก็มีแต่สิเอาท่อ PVC มาวางใส่ ก็ปล่อยน้ำหยดใส่ ปล่อยปุ๋ยใส่ ฉีดยา ฉีดฮอร์โมน ป้องกันพวกโรค พวกแมลงไปครับผม เฮาก็จะได้ผลผลิตออกมาที่ดีเนาะครับ พยายามใส่ใจในการเฮ็ดการทำแค่นั้นแหละครับผม ก็บ่มีหยังมากมายหรอกครับผม เฮ็ดบ่ยากครับ ถ้าพ่อถ้าแม่อยากเฮ็ดก็คือจั่งบ่าวพรชัยบอกแหละครับ บ่ได้ยากเกินคาดครับผม เพราะว่าคนอีสานบ้านเฮา คนไทยเฮาเนี่ย จะเก่งทุกภาคครับผม ในการทำพืชทางการเกษตรครับผม เก่งมากๆ ครับผม เพิ่นบอกเพิ่นก็ง่าย สอนเพิ่นก็ง่ายครับ ความจำ เพราะว่าประสบการณ์ปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นพาเฮ็ดตั้งแต่น้อย พอเฮาใหญ่โตมาเฮาก็จำที่พ่อแม่เคยบอกเคยสอน พาเฮ็ดพาทำ ก็เลยได้ประสบการณ์ตอนนั้น ความจำความเฮ็ดก็เลยเก่งครับ เพียงแต่ว่ามาหาศึกษาความรู้เพิ่มเติมนิดๆ หน่อยๆ ก็เป็นแล้วครับ คนบ้านเฮาจะเก่งครับผม ก็บ่มีหยังหลายดอกครับผม เดี๋ยวบ่าวพรชัยก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมีคลิปหน้าหยังดีๆ ก็ฝากพ่อฝากแม่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ เดี๋ยวจะมาลงให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวจะมาบอกในการเฮ็ดการทำครับผม ว่าใส่ปุ๋ยจั่งใด ฉีดยาตัวใด ใส่ยาตัวใดป้องกัน ถ้าบ่เข้าใจตัวใดก็โทรมาหาบ่าวพรชัยได้นั่นแหละครับ ที่เบอร์บ่าวพรชัยลงไว้ในคลิปนะครับผม หรือว่าจะบอกอีกทีนึงก็ได้ครับ เบอร์โทรบ่าวพรชัยก็ 0656846795 เด้อครับเด้อ โทรมาสอบถามหรือว่ามาปรึกษาบ่าวพรชัยได้ครับผม เดี๋ยวบ่าวพรชัยจะได้บอกเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ไว้ส่ำนี้ครับผม มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้เอาไว้แค่นี้กันครับผม ขอกราบขอบพระคุณ FC หรือคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่ติดตาม และกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวพรชัยมาโดยตลอด สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่พ้อกันอีกทีหนึ่งครับ สำหรับมื้อนี้ขอคำว่าสวัสดีครับผม